กองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติลงพื้นที่ชุมชนสวนหลวงกรุงเทพมหานคร เพื่อจัดกิจกรรมเสริมสร้างสังคมปลอดภัยยุติความรุนแรงด้วยเหตุแห่งเพศในเยาวชนและผู้สูงอายุ กองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติประจำประเทศไทยร่วมกับภาครัฐเอกชนและชุมชน จัดกิจกรรม Amplifying Voice to End Gender-Based Violence in Thailand เพื่อยุติความรุนแรงด้วยเหตุแห่งเพศ และส่งเสริมสุขภาวะทางเพศและอนามัยการเจริญพันธุ์ในกลุ่มผู้สูงอายุและเยาวชนในเขตเมืองของกรุงเทพมหานคร โดยมีคุณคริสติน่า อากีล่าในฐานะแชมเปี้ยนร่วมทำกิจกรรมรณรงค์พร้อมด้วยคุณสิริรักษ์เชียงวอง หัวหน้าสำนักงานกองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติประจำประเทศไทย ลงพื้นที่เยี่ยมชมโรงเรียนผู้สูงอายุเขตสวนหลวง เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ และพูดคุยถึงความท้าทายที่ผู้สูงวัยในเมืองใหญ่เผชิญ ทั้งในด้านการเข้าถึงข้อมูล ความรู้เกี่ยวกับสิทธิเพศ และปัญหาความรุนแรงในครอบครัว รวมถึงวิธีการส่งเสริมผู้สูงวัยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีและปลอดภัย ส่วนในช่วงบ่าย UNFPA ร่วมกับกรุงเทพมหานคร เปิดตัวแพลตฟอร์มดิจิทัล SoSafe ณ โรงเรียนมัธยมนาคนาวาเขตสวนหลวง โดยดร.เกษีจันทราประภาวัฒน์ที่ปรึกษาผู้ราชการกรุงเทพมหานคร คุณสิริลักษณ์เชียงวอง และคุณคริสติน่า อากีล่าร่วมกล่าวเปิดงาน โดยแพลตฟอร์ม SoSafe เป็นเครื่องมือออนไลน์ที่ใช้ได้ง่าย โดยเชื่อมกับแอปพลิเคชัน LINE เพื่อให้เยาวชนสามารถขอความช่วยเหลือ หรือรายงานปัญหาความรุนแรงทางเพศในทุกมิติ รวมถึงการตั้งครรภ์แบบไม่พึงประสงค์ การคุกคาม และความรุนแรงในครอบครัวอย่างรวดเร็ว โดยการใช้เทคโนโลยีที่เข้าถึงง่ายแบบ SoSafe ก็จะช่วยให้เยาวชนมีพื้นที่ปลอดภัย และกล้าขอความช่วยเหลือมากขึ้น ทั้งนี้ผู้ร่วมกิจกรรมยังได้มีส่วนร่วมในการเวิร์กช็อปเรียนรู้วิธีการใช้งานแพลตฟอร์ม พร้อมกิจกรรมระดมสมองถึงการขยายผลแพลตฟอร์มนี้ไปยังพื้นที่อื่นๆ ในกรุงเทพมหานครด้วย ทั้งนี้เนื่องจากประเทศไทยได้เผชิญกับปัญหาความรุนแรงในครอบครัว และความรุนแรงด้วยเหตุแห่งเพศอย่างต่อเนื่อง และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น เพื่อการส่งเสริมการพัฒนาประชากรอย่างยั่งยืน
การให้ความช่วยเหลือในหนึ่งกรณีนั้น ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นแค่กระทรวงเดียวทำแล้วรับจบ เช่นปัญหาเรื่องของความรุนแรงทางเพศนะคะ ไม่ใช่จะไปหาคุณหมอแล้วก็จบที่โรงพยาบาลและกระทรวงสาธารณสุขเท่านั้นยังจะต้องมีของกระทรวงการพัฒนาสังคมเข้ามาในการเป็น case manager ร่วมกันในการดูแลว่าหลังจากที่มีเคสเสร็จแล้วน้องออกจากโรงพยาบาล น้องจะกลับไปอยู่โรงเรียนอย่างไร หรือว่าน้องต้องแยกออกจากบ้านไหมไปอยู่ที่บ้านพักชั่วคราวก่อน หรือว่าถ้าเกิดเป็นวัยทำงานจะต้องมีการหางานทำหรือเปล่าโยกย้ายถิ่นฐานหรือเปล่า วิธีการที่จะเป็นการทำงานแบบประสานทีมสหสาขาวิชาชีพจากหลายๆกระทรวงอะค่ะโซเซฟตอบโจทย์มากในจุดนี้ว่าเราสามารถเป็นเจ้าภาพร่วมได้จากหลากหลายกระทรวง เพื่อยึดถือผู้ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น survivor นะคะผู้ใช้บริการเป็นศูนย์กลางสะดวก แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือโปร่งใสปลอดภัย ผู้ที่แจ้งเหตุเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะมีความลับรั่วไหลเลย ทุกอย่างจะเป็นความลับปลอดภัยใช้ได้จริงค่ะ
โรงเรียนค่ะเป็นพื้นที่แห่งแรกที่เรามองว่าควรจะเป็นสถานที่ปลอดภัยให้กับเด็ก เพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยสำหรับเด็กเป็นเรื่องที่เรามองอันดับหนึ่งว่าเด็กต้องมีความปลอดภัยทั้งในเรื่องของสถานที่เรียนและสุขภาวะทั้งกายและใจนะคะโดยเฉพาะโรงเรียนค่ะกรุงเทพมหานครมีโรงเรียนทั้งหมด 437 แห่งนะคะโรงเรียนทุกโรงเรียนต้องมีความปลอดภัยให้เด็ก เพราะมองว่า 1 วันมี 24 ชั่วโมง เด็กอยู่ในโรงเรียนเราเนี่ยค่ะ 8 ชั่วโมง อีก 8 ชั่วโมงเด็กอยู่กับผู้ปกครอง อีก 8 ชั่วโมงเด็กพักผ่อน เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดคือโรงเรียนต้องเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดให้กับเด็กค่ะ
จากวันนี้นะคะที่มาดูเนี่ยคือเป็นกลุ่มที่ดู happy ที่สุด นะคะตินาเชื่อว่า มันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเริ่มจากสุขภาพจิตใจ นะคะที่เขาอยู่กันในกลุ่ม รุ่นเดียวกันแล้วก็ทำกิจกรรมมีกิจกรรมทำร่วมกันเพราะตินาเชื่อว่า พอมาถึงจุดหนึ่งในชีวิตเนี่ยสิ่งที่สำคัญเนี่ยคือเราต้องมีคนที่เราคุยได้รู้เรื่องคุยภาษาเดียวกันเข้าใจกันแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันอย่างเงี้ยตินาคิดว่ามันเป็นการที่ทำให้เขาแบบ มีความรู้สึกสดชื่นขึ้นทุกๆวันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันเริ่มต้นจากว่าทุกๆคนเนี่ยให้ความร่วมมือมีใจที่พร้อมที่จะมาเข้ากลุ่มตรงนี้เพื่อที่จะทำกิจกรรม หลายๆอย่างเพราะตินาเชื่อว่าหลายๆท่านก็อาจจะยังไม่ได้ทำงานแล้วนะคะแล้วก็ตินาก็เชื่อว่าคนเราพอมาถึงอายุจุดหนึ่งเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือ ไม่ควรอยู่นิ่ง